เราได้กลุ่ม FC กลุ่มคนฟังใหม่ๆเป็นแบบเด็กนักเรียนเป็นเด็กวัยรุ่นก็กลายมาเป็นแฟนคลับของ
สวัสดีค่ะ วันนี้ อยู่กับเรื่องเดิมนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ของเรา EP ที่ 3 EP ที่ 3 นี้เราก็จะไปคืนดีกับ
ก็อาจจะเป็นเรื่องราวใน Twitter ที่ผมมีสัมพันธภาพที่ดีกับ
แซนแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมีลูกกันนะ
น้องๆที่อยู่ในทวิตเตอร์อะไรเงี้ยครับเพราะว่ากลุ่มคนที่
สำหรับ คนที่อยากจะเป็น
เล่น Twitter ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเฉพาะกลุ่มแล้วก็นักศึกษาน้องๆนักเรียนก็ค่อนข้างที่จะเยอะ
คนที่แบบ ไม่ต้องพูดหรอกขี้เกียจพูดละ คนที่อยากจะเป็นเพื่อนกับเราใน Facebook ก็ฝันไปเถอะนะคะ เพราะเราไม่เล่นเข้าใจไหม
เยอะอยู่ครับช่วงนี้
เราไม่เล่น
ก็เวลามีงานการ์ตูน
ที่มาทำคลิปเนี่ยพอมัน
หรืองานเทศกาลการ์ตูนอะไรก็จะเห็น
ว่างอะแล้วเห็นคนอื่นเขาทำแล้วแบบ
น้องๆแต่งคอสเพลย์เห็นเราผ้าโพกหัว
เขาอะไรนะ
เราเลยไม่รู้เลยว่าเขาแต่งเป็นพีเสดิร์ดหรือว่าเขาแต่งเป็นหน้าเวที
ดังๆไง เราเลยอยากดังบ้างแต่ก็ไม่ได้เปิดสมัครอะไรหรอก
ใช่หน้าเวทีก็จะมีแบบ ชัดมากขึ้น
เดี๋ยวสมัครแล้วเสียเงิน
น้องๆนักเรียนนักศึกษาใช่ครับ มารวมตัวกัน
เดี๋ยวเสียเงินแบบ
พีเสดิร์ดก็กลายเป็นศิลานี
เสียเงินแล้ว มันไม่มีอะไรอ่ะ
ตอบปัญหาน้องๆก่อนจะทำการสอบ ก็มีเยอะเลยครับทั้งใน
มันไม่มีอะไรอ่ะ
inbox ยังไงอะครับทำไมอยู่ดีๆแบบ
ขอกำลังใจหน่อยได้ไหม
มันไม่มีอะไรอ่ะ
ถึงจะยึดอาชีพพี่อ้อยพี่ฉอดนี้หรอ
งั้นไปดูเหอะ
จริงๆก็มีคำปรึกษามาใน inbox ผม
ขี้เกียจพูดแล้วเปลืองน้ำลายเดี๋ยวคนหาว่า
เรื่อยๆอยู่แล้วเรื่องปัญหาผมจะเขียนแบบไหนถ้าทุกคนให้คำตอบอยู่ที่ว่าแค่ลอยกระทงอย่างเดียวมันก็แค่นั้นก็จบแต่สุดท้ายมันมาลงตัวที่คำว่าลอยกระทงฮาโลวีนผมคิดหนักเลย
กูพูดเยอะอีก ต้นข้าว ใครเรียก เสียงเหมือนแซนเลย กดผิดค่ะขอโทษค่ะ
เพราะมีเวลาแค่วันเดียวที่จะคิดพอโคมัน2 วันแล้วอีกวันเดียวเท่านั้นที่จะถึงวันลอยกระทง
เสียงเหมือนแซนเลยฮะ หันกลับไปดูดีกว่า แต่อาจจะไม่ใช่แซนก็ได้
ก็เลยกลายเป็นว่า
หันไปดูก่อนละกัน
ทุกคนเทใจมาที่ลอยกระทงเสร็จแล้วพอปีนี้ไม่มีเขาแล้วเนี่ยก็อยากเอาเขาไปลอย
เอากดผิด
ก็มีมาเรื่อยๆอยู่นะครับ
มีอะไรแซน
ผมชอบเล่นอะไรสนุกๆอยู่แล้วครับถ้าใครอยากไปติดตามด้วยถ้าใครช่องทางโซเชียลต่างๆของ
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมกันได้ไหม ฮะ
Twitter ตอนนี้ Twitter
ฉันขอคิดดูก่อน
ชื่อเดียวกันเลยครับ
ใครมาเยือนก็แนะนำต่อ
เกิด ก็ได้ จริงเหรอ
อยากให้เขาใส่ใจตัว
จริงสิ
ผมขอสาหร่ายได้ปะ มึงสาหร่ายมันมีแค่สองชิ้นเอง
เมื่อกี้ข้าวสารบอกเลยว่าหอมกระทะมากๆอย่างที่เขาบอกมาเลยนะคะเพราะเป็นคนกินของง่ายๆพวกนี้อยู่แล้ว
จีโน 3 ปีต่อมา จีโนกินน้ำ
ตัวเนื้อจะเป็นอะไรอะคะเนี่ยกะเพรากุ้งพริกเกลือกุ้ง
อัดลมอีกแล้วนะ เดี๋ยวก็ฟันผุ เดี๋ยวก็ฟันผุหรอก ดูตัวอย่างน้องบ้างสิ น้องกินนมจะได้ตัวสูงๆ ทำไมตัวเองไม่กินนมบ้าง
เครื่องเยอะมาก
เดี๋ยวก็ตัวเตี้ยหรอก
โอ้โหแล้วก็ไปตรงนู้น
ขี้บ่นจริงๆ ว่าไงนะ
กะเพรา
เปล่านี่
ก็คือแบบให้แบบไม่ห่วงเครื่องใช่พี่
นี่ตีโน แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามกินอมยิ้มน่ะ
ถูกนะ
โห แม่ ขนาดน้องกินช็อกโกแลตแม่ยังไม่ว่าเลย ก็น้องกินทุกครั้ง น้องหลังกินก็แปรงฟันทุกครั้ง นี่เรานี่กินแล้วไม่เคยแปรงฟันเลย ก็มันเรื่องของผมปะ นี่ เถียงแบบนี้เดี๋ยวโดนซะเลย จะโดนอะไรอ่ะ โดนฆ่าตายสิ โห แม่อะไหนลองแปลงร่างให้ผมดูหน่อยสิเออ
ช่วงนี้กลับมาที่อมรินทร์นะครับ จริงๆแล้ว
เขียนด้วยมือ
มัน
ฮะ
อาจารย์ก็เรียกว่าเป็นยันประจำตัวบุคคล
เฮ้อ เออ
แต่ว่าสมมุติว่ายันซานิกับยันอ่ะ
ประจำวันเดือนปีเกิด พญานาคคาบแก้วนะฮะ
พอใจยัง
มีเจ้าเมฆเปลี่ยนรูป
พอใจแล้วจบแล้วค่ะจบแล้วนะคะกับ
ต่างๆไปเรื่อยๆเป็นนาคปกเป็น
ตอน
เยอะเลยนะฮะแล้วก็ถ่าย
ความสัมพันธ์ของเรา EP ที่3บ๊ายบายค่ะ
ติดกันไว้เยอะ ในแต่ละยันก็ถือว่าท่านรับรู้